นี่แกใกล้จะวาเลนไทน์แล้วว่าช่วยเลือกหน่อยสิว่าจะไปเดทร้านไหนกับสามีดี อ้าวนี่แกกับแฟนแต่งงานกันแล้วเหรอ ยินดีด้วยนะ ใช่ นี่ก่อนที่จะหาร้านเดทกับสามีเนี่ยนะ รู้วิธียื่นภาษีคู่สมรสแล้วหรือยังมีถึง 3 วิธีเลยนะ ไหนๆก็แต่งงานแล้วจะได้รู้วิธียื่นภาษีแบบที่ประหยัดภาษีมากที่สุดไง เออจริงด้วยว่าแต่ 3 วิธีมันมีอะไรบ้างอะวิธีแรกเป็นวิธีที่นิยมมากที่สุดก็คือการแยกยื่น จะเหมาะสำหรับคู่สมรสที่มีรายได้พอๆกัน แล้วก็เสียภาษีในอัตราที่พอๆกัน ก็เลยต่างคนต่างยื่นของตัวเองไปและยังเป็นการช่วยกระจายหน่วยภาษีได้อีกด้วยนะ ส่วนวิธีที่ 2 เป็นวิธีการรวมยื่น ก็คือจะเหมาะกับคู่สมรสที่มีรายได้ที่ต่างกันอย่างมากเลยแหละ ซึ่งฝ่ายที่มีรายได้ต่ำกว่าเนี้ยก็อาจจะไม่สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้อย่างเต็มสิทธิ์ ก็เลยต้องเอารายได้ของฝ่ายที่ได้ต่ำกว่ามารวมกันกับอีกฝ่ายเพื่อให้ฝ่ายที่ได้เงินเดือนเยอะกว่าเนี่ยยื่นเพียงฝ่ายเดียว และสิทธิลดหย่อนของคู่สมรสก็ยังถูกนำมารวมกันด้วยอีกนะ ส่วนวิธีสุดท้ายวิธีที่ 3 ก็คือการยื่นเฉพาะเงินเดือนของตัวเองแล้วเอารายได้ส่วนอื่นเนี่ยไปให้อีกฝ่ายยื่นแทน เหมาะสำหรับคนที่มีรายได้จากเงินเดือนเนี่ยสูงมาก และก็ยังมีรายได้จากทางอื่นๆอีกด้วย แต่ว่าใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีในส่วนของเงินเดือนเนี่ยเต็มแล้วจึงได้นำรายได้ในส่วนที่ไม่ใช่เงินเดือนเนี่ยไปให้อีกฝ่ายยื่นแทนไงล่ะ โห แบบนี้นี่เอง ว่าแต่ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสต้องยื่นวิธีไหนอะเลือกไม่ได้จ้าเพราะ 3 วิธีเนี้ยสำหรับคู่สมรสที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น หากไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็สามารถแยกยื่นตามวิธีแรกได้เลย เออ โทษทีว่ะลืมบอกไปว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสน่ะ